จริงๆวันนี้อยากจะให้ ให้เราได้อ่านไอ้ซองปัญหาทั้งสิบซองเนี้ยว่าสิบซองเนี้ยอธิบายยังไงบ้าง แล้วถ้าปัญหามาทั้งสิบซองเนี้ยเรา สบายเลย แค่เขียนโจทย์ให้ถูกแล้วก็อธิบายให้ได้นะอันเนี้ยอันนี้สำคัญ นะครับ เรามาดูหมวด หมวดสุดท้ายของของของเราก็คือปุญญวรรคหมวดบุญ บุญ คำสั้นๆแต่มีความหมายทุกคนก็อยากจะได้ความสุขในชีวิตถามว่า อยากอยากได้อะไรที่สุดในชีวิตก็คืออยากได้ความสุขอยากมีความสุขอยากมีความสำเร็จ นะมันก็คือบุญนั่นแหละอยากมีบุญแต่บุญเนี่ย มันต้องมันต้องสร้างมันเหมือนที่ดินน่ะ คือเราอยากจะปลูกบ้านเราก็ต้องมีที่ เราอยากจะมีความสุขเราก็ต้องไปหาบุญก่อนว่าบุญมันอยู่ที่ไหนแล้วเราก็สร้างเอาบุญเก็บบุญเก็บบุญมา นึกออกไหมสะสมไว้สะสมไว้ อ่ะทีนี้มาเรื่องบุญบ้างเรื่องใสๆเรื่องความสุขกันบ้าง นะ เราก็มาดูเขาก็บอกว่ามันมีกระทู้ที่เราต้องศึกษาเนี่ยอยู่ด้วยกันสามหัวข้อ นะอยู่ด้วยกันสามหัวข้อทีนี้ในสามหัวข้อนี้ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งบอกว่าปุญญังโจเลหิทูรัง ตรงนี้นะ บุญอันโจรนำไปไม่ได้ ก็หมายความว่า บุญของเราอะโจรขโมยไม่ได้เพราะว่า สิ่งที่โจรขโมยได้มันคือทรัพย์สมบัติภายนอก แต่บุญมันอยู่ในใจเราอะเอาเข็มฉีดยามาดูดบุญเราออกไปจากตัวเราก็ยังทำไม่ได้เลย นะแม้มันอยู่ในตัวเราก็ตามเพราะบุญมันอยู่ในใจ มันมันมันถ้าเรา ทำมันก็เป็นของเราใครก็เอาไปไม่ได้ยกเว้นว่าเราจะขอ อุทิศบุญกุศลไปให้เขาเราเต็มใจที่จะให้บุญเขาไปบุญก็ส่งไปถึงเขาได้แต่บุญเราก็ไม่ได้หมดไป เพราะบุญมันเกิดขึ้นสองอย่างคือ มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำสร้างสั่งสมมานี่ก็คือได้บุญบุญเกิดขึ้นจากการที่เราอุทิศส่วนบุญนี่เราก็ได้บุญอีกเหมือนกัน นึกออกไหมสรุปแล้วอะบุญมีแต่ทำแล้วก็ได้อย่างเดียวแต่มันจะเสียบุญไปตอนไหนอะ บุญจะเสียไปตอนที่เราไปทำบาปนั่นแหละเพราะว่ามันจะมาหักลบกันมันไม่มันก็ไม่ใช่หักลบนะแต่ว่าพอบุญมันถูกบาปครอบงำ อ่ามันเหมือนมันเหมือนเวลาฝนจะตกแล้วเมฆดำมันมาบนท้องฟ้าแล้วมันคุมไปหมดเลยเราจะรู้สึกยังไงโอ้โหอบอ้าวเหงื่อออก ใช่ไหมทั้งที่เราก็เพิ่งอาบน้ำมาสดชื่นสักพักเดียวเหงื่อออกเต็มเลยอึดอัดเพราะว่าเมฆมัน ก่อตัวขึ้นเตรียมจะทำให้เป็นฝนตกลงมาเนี่ยบาปก็เหมือนกันถ้ามันครอบงำเราได้แม้เราจะสดชื่นเราก็เศร้าหมองได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า บาปมันเยอะไงมันครอบคลุมเอาไว้แต่ถ้าเกิดเป็นไงบุญเยอะกว่าท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งเราเดินออกมาก็โอ้โหอากาศสดชื่นไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เลย ตอนนี้มีแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม อ่าอากาศมันก็อึดอัดหายใจก็ลำบาก อย่างเงี้ยบุญกับบาปมันก็อุปมาให้ฟังแบบนี้ทีนี้ บุญคืออะไรคือผลที่เกิดขึ้นจากการทำความดี นะพระอาจารย์ได้เล่าไปแล้วทีนี้การทำความดีเนี่ยถ้านึกไม่ออกก็เอาสามข้อนี้ไปใช้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา สิ่งนี้เป็นความดีที่ทำให้เกิดบุญ ให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเจริญภาวนาก็คือนั่งเจริญสมาธินั่นแหละจะนั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมก็ได้ นะ รักษาศีลจะรักษาศีลห้าศีลแปดก็ได้จะให้ทานก็ตักบาตร หรือปล่อยสัตว์ปล่อยปลาหรือเสียสละแบ่งปันสิ่งของช่วยเหลือคนยากไร้คนยากจนก็ได้ นะครับทีนี้ อธิบายแล้วว่าบุญเกิดขึ้นคืออะไรและเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วสำคัญคือบุญเนี่ย ใครทำใครได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจรไม่ได้ทำบุญน่ะมันเอาไปไม่ได้หรอกเพราะลักษณะของบุญคือใครทำใครได้ แล้วว่ามันยังบุญยังเป็นสมบัติที่มั่นคงของมนุษย์อีกมนุษย์ทุกคนเนี่ย คือคือ มีสมบัติแต่มันไม่มั่นคงอ่ะ เดี๋ยวค่าเงินก็สูงเดี๋ยวค่าเดี๋ยวทองก็ขึ้นเดี๋ยวทองก็ลงจะทำธุรกิจอะไรเดี๋ยวช่วงโควิดเอ้าขาดทุน ไม่มีลูกค้า เปิดโรงแรมเปิดอะไร รีสอร์ทเอาไว้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ต้องขายทิ้งกันหมดเลยเพราะไม่มีนักท่องเที่ยว เห็นไหมสมบัติมีเยอะแยะเลยแต่ขาดทุนน่ะเป็นหนี้แบกรับหนี้จนกระทั่งไม่ไหวแล้วต้องขายสมบัติขายรถบ้างขายนาฬิกาขายอะไรขนาดเป็นดาราเป็นนักร้องต้องเอาสมบัติมาขายเลยเพราะว่า มันไม่มั่นคงไง แต่ถ้าเรามีบุญอยู่กับตัวทำบุญไว้เยอะๆเนี่ยมันมั่นคงเป็นสมบัติที่มั่นคงมันไม่หายไปไหน คนมีบุญเนี่ยต่อให้มีมีบุญมากๆเนี่ย มีโรคระบาดมีอะไรมาก็บุญก็ช่วยคุ้มครองป้องกันนะไม่ติดโรคไม่ติดอะไรแล้วจะทำธุรกิจอะไรก็ไม่ลำบากมีแต่ความสุขความสำเร็จนึกออกไหม เป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด นี่เพชรนิลจินดาอะไรก็เทียบไม่ได้ นะครับเพราะว่า มูลค่าของมันเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่มีบุญเนี่ยทุกอย่างสำเร็จหมดดีไหมล่ะ เพชรเนี่ยยังกินไม่ได้นะแต่ถ้าเรามีบุญเนี่ย บุญยังเอออยากวันนี้อยากจะ ทานหมูกระทะจังเลยอ่ะมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะเพราะว่าบุญมันนำพาไปคิดอยากจะกินเดี๋ยวบุญจัดสรรให้เออมีคนพาไปกินพาไปเลี้ยงอย่างเงี้ยอ่ะเห็นไหมแต่มีเพชรสักเม็ดหนึ่งเพชรพาไปกินหมูกระทะไม่ได้นะแล้วมันก็กินไม่ได้ด้วย เออเวลา ถึงเวลาที่อดอยากข้าวปลาอาหารขาดแคลนเนี่ยสมบัติเนี่ยเงินทองอ่ะมันไม่มีค่าเพราะมันกินไม่ได้ นะประเทศตะวันออกกลางเนี่ยมีน้ำมันเยอะๆเนี่ยถึงเวลาไม่มีอาหารเอาน้ำมันมากินไม่ได้ถูกไหมเอองั้นต้องมีบุญเยอะดีกว่า นะครับแม้จะไม่ร่ำรวยแต่มีบุญเยอะ นะชาตินี้ทำบุญไว้เยอะๆชาตินี้ไม่รวยไม่เป็นไรเอาบุญเยอะไว้ก่อน ชาติต่อไปเราก็ให้บุญส่งผลเดี๋ยวรวยเอง เผลอๆชาตินี้อาจจะรวย ถึงเวลารวยก่อนก็ได้ใครจะรู้เนาะอ่าเขาถึงบอกไง แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้นะเออใครทำมาดีอ่ะ ชนะสุดท้ายชนะได้เฉยเลยนะนี่สำคัญนะครับทีนี้ สมบัติทั้งหลายเนี่ยมันต้องมาอธิบายตรงนี้สำคัญที่สุดคือไอ้สมบัติทั้งหลายเนี่ยมันอาจถูกโจรหรือ หรือ หรือใครก็ได้แย่งแย่งไปได้ นึกออกไหมเขาแย่งไปได้แต่ว่าโจรมันเอาบุญเราไปไม่ได้เพราะมันอยู่ในใจของเรานะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน นะ ว่าสมบัติอย่างอื่นเนี่ยโจรเอาไปได้แต่บุญในตัวเราโจรลักขโมยไปไม่ได้มันติดตัวเรา ให้เขาเห็นภาพชัดเจนแบบนี้นะครับ นะครับอ่ะโอเคต่อไปก็มาถึง สุโขปุญญสะอุจโยบ้าง นี่อ่านคำอ่านอยู่ตรงนี้ ไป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 ท่องอ่านกันอีกทีนึงแปลว่าความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ ก็คือ การที่ทำบุญและสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจะนำความสุขมาให้ เออคือบุญมันสั่งสมได้เพราะทำไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เรามีความสุข เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอธิบายความว่าบุญเป็นสภาวะที่เป็นสุข นะครับ นอกจากนำความสุขมาให้แล้วเนี่ย มันยังช่วยชำระใจของคนเราให้สะอาดจากบาปได้ด้วย เราอาบน้ำเรายังต้องต้องการสบู่ดีๆที่จะชำระร่างกายความสกปรกเวลาเราเล่นกีฬามาเหนื่อยๆเรายังต้องการ อาบน้ำต้องการน้ำยาซักผ้าผงซักฟอกที่ซักเสื้อผ้าเราให้ได้สะอาดสะอาด ใช่ไหมไม่ต้องเปลืองแรงในการขยี้ บุญก็เช่นเดียวกันเนี่ยมันใช้ชำระล้างจิตใจของเราที่ ที่ถูกบาปมันครอบงำไว้ ความโลภความโกรธความหลงวันนี้ไปโมโห อยากจะชกกับเพื่อนหงุดหงิดทั้งวันเลยเครียดนะเออโดนคุณครูตำหนิคุณครูลงโทษโมโหอายเพื่อนกลับมาบ้านหงุดหงิดงุ้งงิ้ง อย่างเงี้ยไม่สบายใจเลยนะพอทีนี้พอปุ๊บอ่ะถึงเวลาต้องไปสวดมนต์ต้องไปนั่งสมาธิได้นั่งสมาธิสักสิบห้านาทีโอ้บุญเกิดขึ้นบุญเกิดรู้สึกสบายใจแล้วโอ้ปล่อยวางช่างมัน นะ อ่าเราดีแล้วที่เราไม่ไปทำร้ายคนอื่นเป็นบาปติดตัวเราอีกใช่ไหมที่เราอดทนได้โอ้เราเก่งนะเนี่ยวันนี้เราฝึกขันติมีความอดทนควบคุมอารมณ์ได้เขามาด่ายั่วยุยังไงเราก็ไม่โกรธ โอ้ขันติเรามีนะเนี่ยขันติธรรมนี่เอาชนะทุกอย่างเลยนะทำให้เรามีสติโอ้โหเห็นไหมนี่ก็คือ ทำให้เราได้เราได้บุญไปชำระล้างจนเกิดปัญญาขึ้นมาคิดได้ เออร้องไห้ร้องห่มเสียใจพอทำบุญไปเบิกบานลืมไปเลยว่าทุกทุกอยู่คนเวลามีความทุกข์เลยต้องหันหน้าเข้าวัดเพราะอะไร เข้าไปทำบุญเนี่ยไปถวายสังฆทาน หาแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ไปหาพระอ่าพระก็ให้ศีลให้ถวายสังฆทานให้สวดมนต์ให้นั่งสมาธิแค่นี้เอง สบายใจเพราะบุญมันเกิดแล้วมันชำระล้างความเศร้าหมองของใจออกจากวัดมาเบิกบานใจ นะ บางคนเบิกบานใจมาซื้อลอตเตอรี่อ๋อหยิบปุ๊บ วันนี้ลอตเตอรี่ออกเนาะ หยิบปุ๊บถูกรางวัลเลย นะเพราะความสบายที่ได้ทำบุญมา มันก็นำความสุขความสำเร็จมาให้ โชคลาภก็นำมาให้เรา นะเพราะฉะนั้นเวลาหงุดหงิดนะอย่าไปเสี่ยงโชค ไม่มีทางได้รับแน่นอนนะต้องใจสบายๆให้มันมีบุญอยู่เยอะๆแล้วถึงจะไปเสี่ยงโชคถึงจะได้นะเทคนิคนะเทคนิค อ่ะ ต่อไป สั่งสมบุญเนี่ย ก็ต้องอธิบายไว้ตัวสั่งสมเนี่ย สั่งสมอะแค่ไหนยังไง จะสั่งสมแค่ไหนจะสั่งสมการสั่งสมเนี่ยสั่งสมด้วยได้ด้วยสามอย่างย้อนกลับไปเหมือนเดิมคือ อ่า สามประการ ทำมา ด้วยการทำทานามัยคือการบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ใช่ไหมครับศีลมัยศีลมัยตรงนี้บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล นะครับ นี่ยังไม่ได้บอกว่านำความสุขมาให้นะแค่อธิบายว่าจะสั่งสมบุญน่ะทำได้อย่างไรแค่นั้นเองแค่อธิบายวรรคนี้วรรคเดียวนะ แล้วก็ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ต่อไปจะเป็นอธิบายว่านำความสุขมาให้อย่างไร ก็บอกว่าบุญเนี่ยเราทำได้เรื่อยๆทำได้บ่อยๆตรงเนี้ย ทำได้เรื่อยๆเพราะอะไร ให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิทำไมจะทำไม่ได้เรื่อยๆใช่ไหมอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า ทำได้มากเท่าที่อยากทำและมีกำลังทำบุญเมื่อทำมากขึ้น เมื่อทำมากๆขึ้นบุญก็เพิ่มมากขึ้นบุญเพิ่มมากขึ้นความสุขก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ อยากสุขที่มันมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้มันก็จะค่อยมากขึ้นจนกระทั่งเราสัมผัสได้บางคนใจอยากไม่ค่อยละเอียดทำไปเยอะๆๆหงุดหงิดทำไม่เห็นได้บุญเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้สังเกตจุดละเอียดละเอียดเล็กๆที่ พอเขาทำแล้วว่าเขาได้ความสุขได้ความปลื้มใจมันเกิดแล้วแหละแต่เขาลืมมองไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดไง แต่บางคนอ่ะจิตใจเขาละเอียดอ่อนอยู่แล้วเขาทำบุญนิดนึงเขาก็ปลื้มน้ำหูน้ำตาไหลแล้วมีความสุขแล้วเพราะว่าใจเขาละเอียดอ่อนมีเขาเป็นคนเซนซิทีฟ นั้นบุญทำแล้วได้เห็นผลทุกคนนะ นี่ที่ไม่เห็นผลนะไม่มี ต่อไปข้อสุดท้ายละ ใกล้ละใกล้จะประกาศรางวัลใกล้จะมีคำถามแล้ว เอา นะใครเอ่ยใครเอ่ยตอนนี้นั่งเตรียม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจะจบแล้วจะบอกตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นมานั่งจิ้มรอพิมพ์แชท นะครับปุญญานิปะละโลกัสมิง ยาวหน่อยนะ กลัวไหมยาวๆไม่กลัวหรอกเพราะว่าเราลอกได้ไงโจทย์นี่ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง เขียนให้ถูกแล้วกันมันจะมีตัวพินทุอยู่ข้างล่างเนี่ยอย่าลืมอ่ะ เห็นไหมอย่าลืมตรงนี้นะปุญญานิเนี่ย ปุญญานิเขียนแบบนี้นะ คือ ปอปาโอ้เดี๋ยวนะ ปุญญานิพอเขียนเป็นบาลีปุ๊บมันต้องเป็นปูนอย่างนี้ แล้วก็จุด ตัวนี้นะ ตัวนี้ ปุญญานิแล้วยาก็คือเอาตัวนี้ออก ไม่มี นอกไหม ก็จะเป็นอะไรเขียนใหม่ก็คือ เขียนใหม่นะปุญ จุด แล้วก็ยานี้ อย่างนี้ นะครับ นี่ คำนี้นะคำนี้นะ ในหนังสืออะคอมพิวเตอร์มันตัดไอตัวนี้ไม่ได้ แต่เวลาเขียนข้อสอบไม่ต้องกลัว ลอกให้เหมือน copy and paste เข้าใจเนาะ copy and paste เอาให้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาเขียน แปลความว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า มีคำว่าสัตว์เข้ามาแล้ว เราอย่าคิดว่าสัตว์เนี่ยคือหมูหมากาไก่พวกนี้นะ เออสัตว์ในที่นี้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยหมายถึงสัตวโลกเลยคือ ทุกสิ่งอ่ะทั้งมนุษย์และสัตว์ที่อยู่บนโลกใบนี้เรียกว่าสัตวโลก นี่คือสัตว์ นะสัตว์ทีนี้ สัตว์ในโลกหน้าก็คือ ไม่รู้แหละจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันก็เรียกว่าสัตว์ในโลกหน้า ไม่ใช่เป็นที่พึ่งของ อนาคตว่าเป็นจะไปเป็นแมวในโลกหน้า และจะต้องเอาบุญไปเป็นที่พึ่งไม่จำเป็นเราตายไปเราก็ไปเป็นสัตว์ในโลกหน้าแล้ว นะ เพราะฉะนั้น การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ก็เพราะบุญ นะครับ เกิดมาแล้วมีความสุขความเจริญก็เพราะบุญ โหอันนี้พูดถึงที่พึ่งในโลกนี้ก่อน ว่าบุญเนี่ยมันทำให้เรามีที่พึ่งว่าเรามาเกิดเป็นมนุษย์เราก็พึ่งบุญมา เรามีความสุขก็เพราะว่าเราก็พึ่งบุญเรามีทรัพย์สินบ้านช่องก็พึ่งบุญอยู่ สติปัญญาก็บุญเพราะบุญหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่นะปัจจุบันนี้และอนาคตในชีวิตนี้ของเราก็เพราะบุญที่ทำ มากหรือน้อยสั่งสมมานะครับ ล้วนมาจากผลของบุญทั้งสิ้น บุญนั้นมันเลยเป็นที่พึ่งของมนุษย์ ทั้งหลาย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่มนุษย์ไม่รู้เพราะมนุษย์ไม่ได้ไม่รู้จักบุญไง แต่ถ้ามนุษย์รู้จักบุญก็จะบอกว่ามันบุญมันคือฉากหลังผู้อยู่เบื้องหลัง ของของเราที่ทำให้เราประสบความสำเร็จประสบความสุข คือเมื่อเรา มีชีวิตอยู่เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นบุญในอดีตชาติ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบุญมาจากอดีตชาติปัจจุบันชาตินั้นประมาณ สิบ เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นะอดีตชาติ ฉะนั้น ชาติต่อไปมันก็จะต้องใช้ของชาตินี้ถูกไหม ชาติชาติต่อไปอนาคต ในโลกหน้ามันก็ต้องใช้บุญของชาตินี้แต่ถ้าบุญของชาตินี้เราทำไว้มากๆชาติหน้าเราก็ใช้บุญของชาตินี้อย่างเต็มที่ นำความสุขเราพึ่งทุกอย่างมีที่พึ่งหมดเลย นะทรัพย์สมบัติทุกอย่างรูปร่างหน้าตาดีหมดทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้น เขาถึงบอกว่าชาตินี้ให้สั่งสมบุญไว้มากๆนะอย่าไปรอใช้บุญเก่าคืออดีตชาติเพราะอดีตชาติเราใช้หมดในชาติไหนละในชาตินี้แล้วไงเออใช่ไหมฉะนั้นชาติหน้าเราต้องทำเผื่อไว้ทำประกันชีวิตในชาติหน้าด้วย ส่งเบี้ยประกันในชาตินี้ไว้แล้วเดี๋ยวไปใช้ในชาติต่อไป นึกออกใช่ไหมนี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นบุญที่ทำในชาตินี้ก็จะเป็นที่พึ่งของเราในภพชาติต่อๆไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลยต้องสั่งสมบุญมาทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่ท่าน ปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ จนกระทั่งปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็สร้างบุญมาตลอดทุกภพทุกชาติเลยสั่งสมสั่งสมสั่งสมเติมบุญเติมบุญไปทุกชาติ นะแล้วจนกระทั่งชาติสุดท้ายท่านก็ได้เกิดเป็นลูกกษัตริย์ ลูกกษัตริย์ที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมมีปราสาทสามฤดูมีสระมี มีทุกสิ่งอ่ะ ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้ที่มีค่าท่านมีหมดอ่ะ แต่ท่านก็สละออกหมดเพื่อจะออกออกบวชแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ท่านปรารถนา เป็นบรมสุขคือความสุขที่แท้จริงคือสุขจากการหมดกิเลสไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็อยู่ในพระนิพพานเข้าพระนิพพานไป แต่สิ่งสำคัญที่ท่านปรารถนาคือท่านไม่เข้าคนเดียวคือท่านก็ ชักแนะนำศาสนาเทศนาสั่งสอนให้พระสาวกวาสกวสิกาทั้งหลายได้รู้ตามท่านไปแล้วก็ปฏิบัติตามท่านเข้าพระนิพพานตามท่านไปด้วยจนกระทั่งพระพุทธศาสนาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน นะครับนี่ก็เป็นการอธิบายสิบซองปัญหาที่จะออกสอบในปีนี้กรรมการ จะเลือกมาหนึ่งซองปัญหาในสิบซองนี้ว่าซองปัญหานั้นคืออะไรเรากลับไปทบทวนให้ดี ส่วนในกระทู้ลับยอดนิยมเนี่ย อันนี้พระอาจารย์ได้เคยทำคลิปไว้แล้ว พวกเราก็ไปเปิดทบทวนดู